สวัสดีครับพี่หมี
สวัสดีครับ
วันนี้ผมพามาพบพี่หมีนะครับ พี่หมีมีประสบการณ์เรื่องการถ่ายหนัง งาน present และก็งานวิดีโอต่างๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมคือเราอยากจะทราบเรื่องประสบการณ์การทำงานของพี่อะครับว่าที่ผ่านมาเริ่มต้นทำงานได้ยังไง แล้วก็ทำงานประเภทไหนมาบ้างอะครับ
โอเค เริ่มแรกเนี่ยพอหลังจากจบออกมาเราก็ได้หาดูจากหนังสือพิมพ์ก่อนใช่ไหมแรกๆใช่ไหมพอเราเสร็จเนี่ยเราก็ซื้อหนังสือพิมพ์วัฏจักรรายวันใช่ไหมแล้วก็เปิดดูมันมีบริษัทอันหนึ่งแรกๆเลยความคิดก็คือว่าเราอยากจะทำงานซึ่งสามารถเดินทางโดยที่เราไม่ต้องใช้ตังค์ของเรา
ครับ ครับพี่
มันมีงานไหนบ้างใช่ไหมอันนี้คือไอเดียแรกเลยท
อืม ครับ ครับ
ี่หลังจากมา
อ่า
แล้วเราก็ชอบท่องเที่ยวแต่ทำไงเรามีงานซึ่งเราสามารถเดินไปทั่วทิศทั่วทุกจังหวัดใช่ไหมโดยที่เราไม่ต้องใช้ตังค์ของตัวเองใช่ไหม
ๆอืม โอเคครับพี่แล้วบริษัทแรกที่พี่ทำบริษัทอะไรครับ
บริษัทแรกที่ทำคือสยามไลฟ์ฟิล์มเซอร์วิสคอมพานีบริษัท
อืม อืม
ซึ่งเป็นสมัยก่อนก็เรียกว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่สุดก็มีที่ในช่วงนั้นมันจะมีสยามไลฟ์ฟิล์มเซอร์วิส วี เอส ฟิล์มเซอร์วิส แล้วก็สตูดิโอกรุงเทพ
อืมครับ
ที่ที่ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ของวงการเช่าอุปกรณ์ถ่ายทำภาพยนตร์ของเมืองไทย
อืม ครับครับแล้วพี่ใช้วุฒิอะไรครับในการสมัครที่ทำงาน
โอ้ตอนที่อันนั้นใช่ไหมเราก็หลังจากจบม หก ใช่ไหมโรงเรียนอัสสัมชัญ
ครับ
แล้วก็เราก็กำลังเรียนอยู่ราม
ครับ
ช่วงปีสามกว่าเราก็คิดมีความคิดว่าเออเราต้องทำงานใช่ไหมแล้วเราก็เริ่มได้สมัครใช่ไหมสมัครมาแล้วก็พลาดก็เขาก็ผ่าน
อืม อืม อืม
ช่วงแรกๆเราก็ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทมากเพียงแต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับสามารถออกกองถ่ายทำ
ครับ
เดินทางต่างจังหวัดได้
ครับ
เราก็เลยมีความคิดละเออใช่เลยงานนี้แหละเราก็เลยยินดีที่จะมาทำอืมจ้ะ
งานแรกที่พี่ทำคืองานอะไรครับ
งานแรกเลยที่นั่นยังเกือบเขาเรียกว่ากึ่งกึ่งผ่านโปรเพราะโดยปกติบริษัททั่วไป
ครับ
จะต้องสามเดือนที่จะสำหรับฝึกงานฝึกงานฝึกงานไปใช่ไหมเราก็ได้เรียนรู้จากกรรมการผู้จัดการมาสอนรองกรรมการผู้จัดการแล้วก็หัวหน้างานตรงนั้นมาสอนพวกเราแล้วก็งานแรกในชีวิตเลยยิ่งใหญ่มากๆระดับโลกก็คือ
ครับ อืม
Miss Universe
Miss Universe ครับพี่
ใช่ครับที่จัดที่ประเทศไทยครั้งแรกในตอนนั้นเขาจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อืม ปีอะไรครับพี่
ปีถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบแปด
อืม
น่าจะประมาณนี้ใช่
ครับ
ครับ
อืม
ก็นานละ
แล้วสมัยนั้นน่ะ
ยี่สิบกว่าปี
มิสยูนิเวิร์สนี่ใครเป็นใครใครได้ตำแหน่งครับสมัยนั้นตอนที่พี่งานที่พี่ทำครั้งแรกครับ
ที่ตอนนั้นคนที่ได้ตำแหน่งก็คือมิสนามิเบีย
นามิเบียครับ
ใช่
อืมแล้วเป็นไงครับประสบการณ์การทำงานรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเวลาได้ทำงานครั้งแรก
โอ้แรกๆไปก็เราไปหน้าที่เหมือนกันเราเป็นล่าม
ครับ
เรื่องการ รู้จักไฟพอรู้ได้ไม่ได้เต็มร้อยเพราะว่าเราเพิ่งจะเข้ามา เราก็อาศัย ภาษา แล้วก็ถามรุ่นพี่รุ่นพี่ก็ไปตรงไหนเราก็ไปตามแปลแปลแปลก็เหมือนเราเราได้สื่อสารเป็นตัวกลางเราก็ต้องรับรู้สิ่งที่
อืม
แปลจากฝรั่งต้องการแล้วก็สิ่งที่หัวหน้างานหรือพนักงานช่างไฟตอบไปกับให้ลูกค้าเราก็เลย ได้เปรียบและประสบการณ์เพราะว่าเรื่องภาษาเนี่ย
อืม
ฟังมาแปลไปเป็นภาษาไทยก็พูดมาเราก็จากภาษาไทยเราก็แปลเป็นภาษาอังกฤษให้ลูกค้า
ครับ
ใช่เป็นทีมงานของต่างประเทศล้วนๆแล้วก็เขาก็มาใช้ไฟทางยามไลฟ์ฟิล์มเซอร์วิส
ครับ
ซึ่งเยอะมาก แล้วก็จากเมืองนอกได้ทั่ว เอาเข้ามาเนี่ยเข้ามาเซ็ต ใช้เวลาก็เป็นเดือน สิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่ดีก็คือ
อืม
เราได้ทำงานระดับโลก
อืมทีนี้ผมสงสัยนิดนึงครับ
ครับ
ผมอยากทราบว่า งานในกองถ่ายงานแรกที่พี่ทำนี้พี่ทำในตำแหน่งอะไรครับ
งานแรกก็คือเป็นล่าม
เป็นล่ามเลยเหรอครับ
ครับ interpreter หรือ
อ๋อ
translator ในสมัยก่อน
แล้วตอนแรกที่พี่ตั้งใจไปทำงานนี่คือตั้งใจไปทำงานตำแหน่งอะไรครับพี่
ตอนแรกไม่ได้คิด เกี่ยวกับตำแหน่งแต่เขารับสมัครช่างไฟพนักงานขับรถเราก็ต้องลง ช่างไฟ
แล้วพี่จับปัดจับผูมาเป็นล่ามได้ยังไงครับผมสงสัยจริงๆครับอยากรู้จริง
ไม่เนื่องจากเราได้ภาษา
ๆครับ
เราสัมภาษณ์ผ่านงานมา ประวัติเรามีการศึกษาเรามีข้อมูลก็มาจากบริษัทบริษัทเขาก็เลย
อืม
บอกกรรมการผู้จัดการ แล้วก็ผู้จัดการว่า คนนี้
ครับ
สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้
อืม
แล้ว ในสมัยก่อนเนี่ยภาษากับทีมงานเนี่ย ค่อนข้างที่แบบว่าบอกตรงมันมันน้อย
ครับ
เราก็เลยได้ ใช้ภาษาเราในการสื่อสารก็เลยเป็นตัวกลางเขาก็เลยให้เราตำแหน่งเนี้ย
อืม
เราอยากจะทำเป็นร่วมกับทีมงานแต่ก็เหมือนกับอยู่ในกลุ่มของเขา
ครับ
แต่ก็เราก็คิดว่า เป็นล่ามก็ดี ในแรกๆเริ่มต้นเราไปเราก็เป็นล่ามก็เราได้ภาษาเราก็แปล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 ไปโดยไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าทำงานไหมก็ได้ทำ